สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโงกุน Channel นะครับ กับเกม Free Fire part ที่ 7 นะครับผม เราจะเอาใจสาย Free Fire หน่อยนะ คนดูที่ชอบเกม Free Fire เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะเอาใจสายคนดูที่ชอบเกม Free Fire หน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิป Free Fire กันมา หลายเดือนแล้วนะครับผม แล้วก็ มาทำให้ในวันนี้เลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันเกิดผมด้วยนะ ก็ใครจะอวยพรก็อวยพร ด้านล่าง ใต้เม้นต์เลยนะครับผม อาจจะพูดติดขัดหน่อย <laughs> ก็ใครที่จะอวยพรวันเกิดผมนะครับ ก็อวยพรใต้คลิปนี้เลยนะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ก็ สำหรับใครหลายคนที่ สงสัย ว่า ทำไมผมไม่ได้ทำคลิป Free Fire นาน เพราะว่า รหัสหลักนะครับผม รหัสสุริยุปราคา รหัสที่ทุกคนเห็นอยู่เมื่อคลิปเก่าๆอ่ะ นั่นแหละครับ มันแบบ รหัสนั้นโทรศัพท์มันพังนะครับ ก็เลยแบบ เปลี่ยนรหัส หลายรอบมาก แล้วก็รหัสหายหลายรอบมาก จนได้รหัสนี้มานะครับ ก็ รหัสนี้ก็ จะแคสให้ทุกคนได้ดูกันต่อไป โอเค ก็ วันนี้จะแบบว่ามาฉลองวันเกิดนิดนึง ก็เลยมาแบบทำคลิป แล้วก็จำได้ไหม คลิปนั้นผมได้เอาเพื่อนออกช่องไปแล้ว2คน มีอยู่คนหนึ่งจำได้ไหมในคลิปแกล้งเพื่อน คลิป Free Fire แกล้งเพื่อนนะครับ ถ้าใครจำได้ ผมจะเล่นกับคนนี้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ลองย้อนไปดูคลิป Free Fire แกล้งเพื่อนนะครับ แต่คลิปนั้นมันแกล้งไม่เนียน เพราะว่าแบบผมคิดแบบกระทันหันไง คิดวิธีแกล้งกระทันหันก็เลยดูไม่เนียนไงออกมา ก็เลยแกล้งออกมาไม่เนียนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นกับเขากันนะ เขาคนนั้นชื่อว่าดาวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ แต่ว่าอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โหมดนี้นะครับ จะชื่อว่าโหมด คอสมิค เรซ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันเลย คนนี้แหละถ้าใครจำได้ในคลิปแกล้งเพื่อน ถ้าใครจำได้นะ <laughs> ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันในคลิปเลยแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไง โหมดนี้ บอกเลยว่าสนุกมาก
เยี่ยมเลย
มาแล้วเราจะได้ดูกันว่า ใครจะได้เป็นคนขับใครจะได้เป็นคนยิงนะ ใครได้เป็นคนขับ อุ๊ย พี่ได้เป็น <laughs> พี่ได้เป็นคนขับ <laughs> ลำ
มีเลยอยากกิน
โอเค เดี๋ยวพี่ขับเองแล้วกัน
โอเค
ลงเลยไหมลงเลยไหม
ลงเลยลงเลย
โอเค โหมดนี้เราจะเล่นได้สองคนเท่านั้นนะ จะมีคนหนึ่งขับแล้วก็มีคนหนึ่งยิงข้างหลัง เราไม่รู้ว่าเราจะได้ที่หนึ่งกันหรือเปล่า
จริงแล้วที่หนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าไม่ใช่ตอนอัดคลิปนี่ไม่ได้ที่หนึ่งนะ คนได้ที่หนึ่งมากี่ตานะสามตาปะ
น่าจะประมาณ 3 ตาแหละ มั้งนะ <laughs> มั้งนะ
มั้งนะมั้ง
<laughs> นี่มุมคนขับรถก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขับไปไหนดีรอบนี้ ยามีกี่กล่องแล้วยา
กล่อง
โอเค แล้วก็แบบขับเก็บไอ้สาม ขับเก็บไอ้สามสีนี้ไปด้วยนะ บอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากสามสีนี้ บอกเลยว่าโหมดนี้อ่ะครับ
ยาเยอะมาก
อย่า เกิน10กล่องยังเกิน10กล่องยัง
มี12กล่องแล้ว
ไอ้ยะสุดยอด
13กล่อง
ต้องเก็บให้ได้เยอะๆ
อุ้ยมีคน
เฮ้ย รถตกน้ำ
ยังดีที่ไม่ตาม
เฮ้ยคนข้างหน้าไปแล้วเรียบร้อย มันไล่ตามมาไหม
ผ่านหน้ากันอย่างเงี้ยเลยเหรอ
<laughs> มันไล่ตามมาไหม
ไม่ตาม
โอเค
ตอนนี้รวยยามาก
<laughs>
16กล่อง
กระสุนมีเยอะไหมล่ะ
นี่มันติดอยู่ตรงนั้น
กระสุนมีเยอะไหม
ยิงเราอะ
ใช่
วิ่งเลยสิครับรออะไร
ซิ่งเลยจ้า จังหวะนี้ซิ่งเลยจ้า <laughs> โหมดนี้บอกเลยว่าจะลงรถไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าใครเป็น สายแว้นนี่แว้นได้ทั้งเกม อย่างพวกเรานี่ชอบมาก <laughs> พวกเรา
ถ้าได้ที่หนึ่งที่สองคง
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่สอง เมื่อกี้ก็เก็บไม่โดนอีก
อุ้ยเมื่อกี้เห็นมันวาร์ป
<laughs> อัดมาแป๊บเดียว8 นาทีแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห สงสัยน่าจะได้เกม
แบบนั้นเยอะเหรอ
สงสัยน่าจะได้เกมเดียวแล้วมั้งเนี่ย ทีแรกว่าจะแบบเอา2เกมแบบ เอา2มุมเนาะ ระหว่างมุมคนขับกับมุมคนยิง แต่ว่าอัดมาแป๊บเดียวก็8 นาทีแล้วอะ <laughs> แต่จะเกิน15 นาทีไม่ได้นะครับ เพราะว่าคลิปมันใหญ่เกิน รวยกระสุนยังตอนนี้ คนเหลือโอ้โห ตอนนี้เหลือ11แล้ว
วิ่งเก่ง 99บวก
เฮ้ย ชนต้นไม้เฮ้ยชนต้นไม้
อุ้ยมีใบขับขี่ปะเนี่ย
<laughs> บอกเลยว่าตอนนี้ เฮ้ยคน ถ้าไม่รวมเราก็จะเหลือ8คนนะถ้าไม่รวมเรา จังหวะนี้วงเริ่มเล็กแล้ว
มีคนตาม
เฮ้ย เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่1หรือไม่
ก็ตาย
โอเคสวย แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะเล่นได้รอบเดียวอ่ะ <laughs>
ใช่
เพราะว่า เพราะว่า เราอัดเกิน15 นาทีไม่ได้นะเพราะว่าคลิปมันจะใหญ่เกิน มันจะเอาลง YouTube ไม่ได้
เหลืออีก6 คนอ่ะ
ใช่ เราจะมาลุ้นกันว่ารอบนี้ เราจะได้ที่1ไหม
ที่หนึ่งที่สองที่สามก็ยังดี
ใช่ เดี๋ยวเราลุ้นว่าเดี๋ยวเราลุ้นว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กัน
เหลืออีก4 คน เร็ว ตามมาด้วย
โอ้
รถลอยฟ้า โดนด้วย ข้างหลังว่า
โอ้โห
สวยแล้ว
ข้างหน้าก็มี หลังก็มาหน้าก็มีโอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสอาจจะแบบ
อย่าแล้ว
โอ้โหวงข้างหน้าเอ้ารถไม่ไปรถไม่ไปสวยแล้วรถไม่ไป
รถเป็นไรรถ
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะ
เกี่ยวแล้ว
แบบ <laughs> เฮ้ยเหลือที่สุดท้าย
ไม่ได้ ต้องฆ่าไม่ให้ได้
ใช่ คลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายมุมคนยิงให้ดูแล้วกัน คลิปนี้อาจจะไม่ทัน11 นาทีแล้วเนี่ย คลิปนี้
โดนไปแล้วนัดหนึ่ง
โอเค ฟิ ปล่อยไปปล่อยไปโอ้โหเลือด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 เราสวยแล้วเลือดเราโอ้โห โห
แป๊บคิวแป๊บ
ชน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 อย่านะอย่านะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันพุ่งสวยละติดติด ติดติดสวยละ ติด ได้ที่สองโอ้โห
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> นี่แหละ Cosmic Race ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม สรุปว่าได้ที่สองนะฮะ โอเค ถ่าย2เกมไม่ทันจริงขออภัยด้วยนะ คือแบบถ่ายไม่ทันจริงๆแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามุมคนยิงมาให้ดูแล้วกัน ก็ โอ้เต้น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  <laughs> โอเคก็ คราวนี้เราจะลองให้อีกคนพูดบ้างไหมแล้วก็ จะฝากอะไรครับผม
ไม่รู้ครับ
ฝากกดไลค์ กดไลค์กด
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลย
โอเคกดทุกอย่างเลยนะครับกดเท่าที่กดได้นะครับกดทุกอย่างเลย แต่ว่ากดครั้งเดียวพอนะอย่ากด2ครั้งนะครับ <laughs> กดครั้งเดียวพอนะกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่ง
อย่าลืมกด dislike ด้วย กดไลค์ด้วย
<laughs> โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย